ใครจะคิดเลยครับทุกคนว่าวันหนึ่งจะมาถึงคือวันที่ผมต้องมาใส่แว่นเพื่อใช้งานนะครับผมไม่เคยคิดเหมือนกันเพราะผมใช้งานตาตัวเองมาแบบว่าค่อนข้างหนักมากๆในช่วงหลายปีมานี้นะครับจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าตาเราพร่ามัวลงไปเรื่อยๆเพราะเรากระทบกับแสงที่ออกมาจากหน้าจอคอมเรื่อยๆวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้รีวิวแว่นตัวนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับผมมากับแว่นอะไรวันนี้ผมมากับ ophtus spitfire นะครับนี่คือชื่อของเขาจะเป็นลักษณะยังไงบ้างไปเจาะรายละเอียดกันนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องกันก่อนนะครับตัวกล่องออกแบบมากระทัดรัดมากๆพร้อมโลโก้สุดจัดจากทาง ophtus เลยนะฮะผมย้ำไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับรุ่นเดียวกันที่เปิดตัวมาสำหรับซีรีส์นี้นะฮะมีถึง 5 รุ่นด้วยกันในท้องตลาดทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์กันได้นะครับผมแปะลิงก์ที่ด้านล่างให้หมดแล้วนะฮะแล้วสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ส่วนแรกคือกล่องสำหรับใส่แว่นตาตัวนี้เปิดออกมาดูดีมากๆนะครับต่อมาคือคู่มือการใช้งานและรายละเอียดต่างๆนะครับรองรับถึง 6 ภาษาด้วยกันนะฮะถือว่าเยอะมากๆขาดไม่ได้เลยคือผ้าสำหรับเช็ดและทำความสะอาดตัวเลนส์นะครับตรงนี้นุ่มมากๆเลยนะฮะและสุดท้ายคือแว่นตา ophtus spitfire นะครับนี่คือชื่อของเขาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับส่วนแรกกันเลยแล้วกันสำหรับส่วนสเปคนะครับ Frame Material คือ Exo Stainless Steel นะครับเป็นวัสดุที่ค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับเขาบอกว่าใช้เกรดเดียวกันกับนาฬิกาแพงๆเลยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยบวกกับเทคนิคตัวนี้จะมี Headset Compatibility นะครับก็คือสามารถใช้งานหูฟังไปด้วยแล้วก็ใช้แว่นไปด้วยแบบไม่ระคายเคืองใช้งานตอบโจทย์แน่นอนสำหรับส่วนนี้นะครับที่สำคัญแว่นตัวนี้เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่เลยสำหรับ ophtus ที่เขาทำมาก็คือรูปแบบ screwless นะครับไม่ต้องใช้น็อตสกรูอะไรมาหมุนให้ยุ่งยากเลยเป็น screwless นะฮะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับและนั่นคือส่วนแรกนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดส่วนต่อไปนั่นก็คือในส่วนของจุดเด่นและดีไซน์การออกแบบและวัสดุต่างๆว่าการออกแบบทุกอย่างเป็นยังไงบ้างนะครับดีไซน์การออกแบบนะครับเริ่มจากชนิดของแว่นกันก่อนตัวนี้เป็นแว่นกรองแสงคุณภาพสูงตัวเลนส์มีให้เลือกถึง2แบบในท้องตลาดนะครับคือ Retina Clear แล้วก็ Retina Amber คือตัวเลนส์สีฟ้าและสีเหลืองนั่นเองนะฮะเลือกกันตามใจชอบเลยนะครับรูปร่างหน้าตาและขนาดตัวนี้ Spitfire ออกแบบมาเป็นรูปแบบโค้งมนสวยงามมากๆแต่สำหรับรุ่นนี้ในตระกูล Exo Stainless Steel Series มีให้ถึง5รุ่นนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยแต่ตัว Spitfire เนี่ยผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วผมเลยเลือกตัวนี้นะครับแต่ใครที่ชอบตัวอื่นสามารถไปเลือกในเว็บไซต์ของทาง ophtus ได้นะครับเข้าไปเลือกกันได้แล้วแว่นตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจัดการกับแสงที่ส่องมาจากหน้าจอและเน้นไปที่การถนอมสายตาระหว่างการใช้งานเป็นหลักที่สำคัญเกมเมอร์พลาดไปไม่ได้เลยนะครับเพราะแว่นตาจะ support headset compatibility นะฮะสามารถใช้งานระหว่างการใส่หูฟังได้ดีมากๆขาแว่นตาและขอบแว่นตัวเฟรมเป็นยังไงบ้างนะครับออกแบบมาโค้งมนมากๆที่สำคัญขาของแว่นตามีกลไกไร้น็อตนะครับคือถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยเดี๋ยวค่อยไปชมกันในส่วนของการประกอบนะครับในส่วนตรงนี้ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างถัดมาตรงนี้สำคัญมากเพราะแว่นตาตัวนี้ต้องมีขั้นตอนการประกอบและการถอดต่างๆบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะครับผมไม่เคยเห็นแว่นตัวไหน ถอดและประกอบการใช้งานง่ายขนาดนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันง่ายอย่างที่ผมบอกไหมนะฮะ ตัววัสดุนะครับเริ่มจากเลนส์กันก่อน ตัวแว่นทุกรุ่นของทาง ophtus เนี่ยนะครับผลิตจากเทคโนโลยี Retina X นะฮะช่วยกรองแสงได้อย่างเหมาะสม เพราะตัวเลนส์อัจฉริยะนะครับจะช่วยปกป้องเต็มกำลังในช่วงคลื่นความถี่ที่เป็นอันตรายต่อสายตาเรา ขาแว่นและเฟรมของเขาเป็นยังไงบ้างด้วยวัสดุ Exo Stainless Steel นะครับเป็น Stainless Premium ใหม่ล่าสุดจากทาง ophtus นะฮะและที่สำคัญเขาขึ้นรูปด้วยเทคนิค Laser Cut 3D แบบแบรนด์แว่นระดับโลกเลยนะฮะไม่ใช่แว่นแบบไก่กานะครับผมบอกเลยแว่นนี้เมื่อใช้เทคนิค Laser Cut 3D เนี่ยจะทำให้การประกอบเนี่ยไม่ต้องใช้น็อตอีกต่อไปนะครับแล้วข้อต่อไม่ต้องสึกหรอหมดปัญหาขาแว่นหลวมไปเลยนะครับบางคนใส่แว่นจะรู้ว่าปัญหานี้เนี่ยหนักมากๆนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นเลเซอร์ขอบโค้งมนทุกจุดปลอดภัยต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ส่วนของน้ำหนักตัวนี้เป็นจุดเด่นมากๆนะครับเบามากอยู่ที่ 11 กรัมเท่านั้นไม่ส่งผลในการใช้งานในระยะยาวแน่นอนสำหรับการใช้งาน เรื่องความทนทานกันบ้างตรงนี้ขาดไปไม่ได้เลยนะครับเพราะเป็นตัวชูโรงของทางแบรนด์เลยสามารถบิดงอได้ตามสไตล์ ophtus เลยเขาบอกว่าทับก็ไม่หักตกก็ไม่แตกเขวี้ยงลงจากหลังคาบ้านยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับทุกคนอันนี้เขาเคลมมาแบบนี้เลยนะฮะทุกคนอยากเอาไปลองก็สามารถเอาไปลองกันได้นะครับลอง test กันได้ แล้ววิธีการประกอบทำยังไงบ้างเริ่มจากวิธีถอดกันก่อนนะครับการถอดขาให้ทำการบีบที่ข้อต่อนะครับแล้วทำการดึงขาออก เพียงเท่านี้ก็สามารถดึงขาแว่นออกมาได้แล้วนะครับง่ายมากๆเลยนะฮะและส่วนของวิธีประกอบนะครับทำยังไงบ้างนำข้อต่อเสียบเข้าล็อกกับตัวเฟรมก่อนนะครับนี่คืออันดับแรก และตัวขาแว่นจะมีช่องเล็กๆอยู่นะครับให้เราทำการดันตัวขาเข้ากดที่ข้อต่อนะครับตัวขาก็จะต่อเข้ากับจุดล็อกทันที เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานต่อได้อย่างสบายใจแล้วนะครับถือว่าง่ายมากๆใช่ไหมครับสำหรับส่วนของการประกอบนะฮะหลังจากที่ผมใช้งานมาได้สักระยะนะครับจากปกติตัวผมเองเมื่อจ้องคอมพิวเตอร์ในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยจะรู้สึกปวดตามากๆ แต่ณปัจจุบันหลังจากผมใช้มาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับรู้สึกได้ถึงความสบายตามากๆเลยไม่ล้าตาแบบตอนแรกนะครับหลังการใช้งานและจ้องคอมพิวเตอร์มาทั้งวันเนี่ยใครกำลังประสบปัญหาเดียวกันกับผม ผมบอกเลยแก้ปัญหาได้แน่นอน อันนี้ไม่ได้รีวิวแบบเวอร์อะไรนะครับมันแก้ได้จริงๆ ลองนำไปใช้งานกันได้ ทั้งข้อมูลสเปควัสดุที่จัดเต็มมากๆ บวกกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่นำมาใส่แว่น ophtus Exo Stainless Steel Series ที่มีมาให้ถึง 5 รุ่นแบบจัดเต็มคุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่ได้ไปนะครับ โปรโมชั่นเปิดตัวลดทันที 300 บาท ใช้โค้ดส่วนลด FAM Space จากช่องเราได้นะครับ ลดเพิ่มอีก 100 บาท ที่สำคัญมีสิทธิ์ลุ้นรับ PlayStation 5 อีกด้วยนะฮะ สอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้ที่ Facebook ของทาง ophtus ได้เลยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาพร้อมลิงก์สั่งซื้อทุกอย่างเลยจากทาง ophtus ตัวนี้ ใครอยากได้แว่น ophtus สวยๆ แบบนี้สั่งซื้อกันได้นะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ